พอ
ปลาปลาคอใหญ่เลยปลาคอหน่อย
กำลังจีออกมองขาดพอดีเอาขึ้นด้วย
เฮ้ย
จับแล้วเราบอกงี้
เอาเลยเอาเลย
มันจะปีนออกที่พอ ไหน
มันกินไข่ มันกินไข่กัน
มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีซีกกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปกไปสุขทุกคนครับ บรรยากาศบ๊ายบายครับมาเลยครับ พาทีมงานโซลูปเฮานะครับเนาะ ลงจับปลาเที่ยวปลาขึ้นให้เบิดครับเพราะว่าเขาจะจก สาใหม่ครับ จกสา ออกแบบสาใหม่นะครับเนาะปล่อยปลาใหญ่นะครับพี่นา เลยพาทีมงานมาลงเอาปลาขึ้นครับ ให้สิมานครับ ท่านพระได้ปลาคอใหญ่ครับผมให้ตัวละ500 ในทีมงานกำลังเดินทางมาอยู่ครับยังมาบ่ครบ ไปปลาย่างก็เอาขึ้นเลย เอาไปแจกพี่แจกน้องเขากินครับพี่น้องครับ ปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับ ปลากระโหปล่อย2ตัวก็เอาขึ้นมานะครับพี่น้องครับนั่นเบิดปลากระโหปล่อย2ตัวตัวนั้น นั่นก็จะเป็นปลานิ่นปลาตะเพียนปลาใน ปลาจีน ตั้งน้ำมัน เอาไว้พุ่นนะ น้ำใส่ปลาก่อนปลาท่านไหนเอาน้ำใส่ก่อน มาไปมา
เปิดมาตองไหนเรียบ
ปลาก็ยังหลายอยู่
ได้แล้วมาตอง
ปลาตะเพียนต้องติดปลาตะเพียน
ทำมันพูดเด้อ มาเถอะได้ เอามา
เนี่ยเขาเอาที่ละ
โอ้ยหอดหลังแล้วบัด
อ่ะเส้นหลังเอา ครับ นี่เส้นหลังเดินทางมาถึงแล้ว ลมแห้งใช่ไหมพี่น้อง เอามาถึงป้าวัดต่อไปป้าไปบักหลายนึงไง
เดี๋ยวอย่า
นะ
ไปว่ามันง่ายเด้อ
ผมคิดว่า
แต่ให้วานรู้ให้สะอาดนี่หู
มีปลาโต เรืออยู่
แต่จุดนี้บอกว่าเดี๋ยว
น่ะผมทันวานอยู่ในบ้านอ่ะ
นี่ มาเดี๋ยวเอาปลามาไปยังสิ
โอ้คนมันมานเนาะ
โอ้ ตายกูตายหมดเลย ไอ้ศาสตร์นี่
ไปสู่ที่ละวันผู้เดียวสองมือ
เฮ้ยไหนวะ
ที่ตายไป
อันนี้นี่เหรออันนี้นี่มันจะเป็นอะไร
ได้หรือยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาลงเพิ่นกันเลยค่ะ เธอตกน้ำ
นี่เหรอครับนี่
ถ่ายกันฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวลินจะถ่ายทอดสดนะคะ ถ้าใครอยากดูยาวๆนะ ไปเบิ้งที่เพจเลยค่ะเด้อ
เพจอะไรพี่ลิน
วันนี้อะไรจะมาถือปลา
เพจกกแต้สตูดิโอ
พูดเลย จัดไปพี่ลินจัดไป
กกแต้สตูดิโอนะคะเพราะเพจลินนะลินไม่ค่อยได้ลงนะคะ เสือลินงามว่ะ
ปลาลิ้นบักลายเลยเบิร์ด
ขายเด้
สวยสวยพี่ลินสวยสวย
ไว้ปลาลิ้น เป็นพันโต เกลือก็มากินจุบจับจุบจับอยู่
แล้วมันไม่มีเหรอปลา
ตอนนี้มันจะเอาเดี๋ยวมันก็ลักซอดหรอบ่
ต้องใช้พลังตอนอะไร
ฮะ
หลักสอบตัวพักกันนอนอยู่ว่าสันเมาเหล่าหมอบค้ากองเฟืองนั่น
เนี่ย มือไรกับมือนั่น
พี่ลินพูดตรงเกินไป
เมาเหล่าหมอบค้ากองเฟืองเหล่าก็เลอไหลนะค่ะที่รักก็รักเด้อรักข้างๆเจ้าของนอนเฝ้านั่นละ
นี่แต่เรา
ซื้อปลาไว้เบิดเป็นพันสองพันจะได้มันจะบ่ได้ปลาพ่อโต
ผมเข้าห้องแล้วผมก็เรียบร้อย
มาเกือบเงียมันก็จะจุบจับจุบจับอยู่
บัวน้ำแล้วบัวกินน้ำกับบัวสนใจ
บ่หมานเนาะ คนบ่หมาน
อันนี้เขาสตูเรียบร้อย
ใครประมาณนะ
เลี้ยงซอก
เดี๋ยว
หมาเจ้าเนาะคุณมีแต่ประตอบ
แนะนำว่ายังเนี่ยพี่ท้ายเสียปุ๊ ไอเปิ้ลนะคะเปิ้ลนะคะ
พี่เปิ้ลสวัสดีหน่อยครับพี่ พี่เปิ้ล
FC เพิ่นถามหาอยู่เด้ที่ไทยช่องลิ้นน่ะ
ครับ
เธอไปยืนข้างพี่เธอดิปุ๊
มันโมแมนหรอก
เธอไปยืนข้างพี่เธอเดี๋ยวเธอเป็นพี่หรือว่าเธอเป็นน้อง
ไอ้จะได้สิรอคนออก
เป็นน้องซะเนาะ
ว่ามันไฟ
เอาเธอเป็นพี่หรือเธอเป็นน้อง เอาเบิ้งเลยค่ะผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้องเหรอเบิ้งเลย ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องสองคนนั่นน่ะ เอาให้ดู
มีการมาข่อยก็ใส่ไปยืนเทียบกันเทียบก็ใส่
โอ้ไปวางเตือนตรงนี้พี่ฟ้าอยู่เลยพี่
ไปก็ข่อยเป็นน้องใส่หลากู
นี่ปลาอยู่นี่เกือบ ปลาอยู่นี่
จกแม่นไม่รดสะ
อยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไปพี่ตัวไปดู
ไอ้หลังไหนเอามาดูหลัง
คือได้วะ
หลังมาตรฐานเว้ย
โยนเข้ามา
เดี๋ยวมังดองมันเสียนหลังหน่อย
โอ้หลายเถอะวะบัตร
เบ้ย ใส่
ลงไป500อ่ะ นี่ครับ พอครับ พอ กำลังจีออมองขาดพอดีครับ
เดี๋ยว หัวหน้าเอาถังมาใส่ เดี๋ยวลังรอถังกัน
โอ้ปลาหน่อยมาได้ครับปลาใหญ่ทั้งแขน
น้องหลังได้แล้ว
จิกตีนอะไรอยู่วะ
ประมาณลงมา
ในข้าวว่าได้ปะคอ
นี่
ไหนเอาปลาข้อน้อย
รุ่นนี้หลาย
พี่ชาเสียปุ๊
ใช่ เอาหลวงมือจะคนก็ไม่ใช่เพิ่น
โซ่พี่เลย หลังบ้านนะคะหลังบ้านเนี่ยโซ่ก็ถ่ายคลิปอยู่เอ้า
เอาดาวก็เมีย
โอ้โห
โอ้
นี่นะปลาก้อย
หลังก็หมานก็พูดเถอะวะ
ปลาก้อยปลาก้อย
เฮ้ย
ไม่ยังเย็นโอ้ยเขาพามองโลกมองโลกเขาก็มีนะ
ไอเฟิร์น สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกคนที่ขอมาเบิ้งด้วยค่ะเด้อช่ กกแต้สตูดิโอค่ะจะพูดลงหาปลากับน้องๆทีมงานละค่ะ คุณ
โอ้ใบตองเลย
ระวังด้วยระวังเหยียบด้วย
โอ้ยทำดีเลย
แพทริกนะคะน้องแพทริกสเตฟาน อันนั้นก็
อะไรอยู่เลยใช่ไหมครับ
จะปูนะคะ นายห่างยังตอกค่ะจวดลงไปแล้วค่ะ
มันก็ออกคนเดียว
ฟังคุณเป็นไหนแน่นะ
ออกไปเดี๋ยวแม่มึงเลยตาบ่
ทั้งฟังคุณ ทั้งฟังคุณนะคะทั้งฟังบ้าน
ตัวใหญ่กันเลย นี่ต้นไหนอยู่นี่ อุ้ย
อู้หูอู้หูอู้
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ครับ
มันออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวตัวหนึ่ง
เห็นอยู่ป่ะ
พอตีนแหนเพิ่ม วันนี้ งาใหม่มันหลาย
สวัสดีค่ะทีมงานจวดปลา
วันนี้ไงครับ
เอาขึ้นเลย
สลัด
เอาขึ้นรถ
มือนี่ของแท้มือนี่ของแท้
เฮ้ย
จับแล้วรถ กระบอกแห
มือนี่ของแท้
เอาเลยเอาเลย
มันจะปีนออกที่พอ
นะคะโอ้ได้ปลานิ้นอยู่
เธอมันหลาย คือแหลมแท้
เอาลงมาปล่อยทั้งหลาย
จับเอาน้ำผมเนี่ยเอานี่เจ็บมือให้
จับจับจับ
เอาลงมาปล่อยทั้งหลายเลยค่ะได้ฉันได้ปลานิ้น
มันปักมือใช่ไหมดิ เอาตัวหนึ่งวัด
ฟางมาก
จบกลางมือ กระดาษคุบพอดี
นี่ครับอันนั้น
เอาอยู่บอกไปนี้นะพี่ปู
เว้ยก็ยังเอาขึ้นวัดสุป่า
เอาขึ้นมาได้วันนี้
ไหนพี่ลิน
อ่ะพี่โจจับเลย นี่พี่โจจับเลยนะคะ
เอาเถอะ
จับ
พี่โจจับนะคะ
โอ้
นี่พี่โจเป็นคนจับปลาได้นะคะคนอื่นเอาแค่
พี่ปู
โอ้ยก็พ่อเอาอยู่แม่งเอ้ย
ซื้อมาปล่อยครับจับ
โอ้บุคอคอของตัว ก็หมุนซ้ำเพราะมันมีแต่งาใหม่เนี่ย
บ่อหลังบ้านค่ะสระหลังบ้านเพราะว่าลิ้นที่ขุดสระให้มันใหญ่กว่านี้นะคะ
มัน หมุนไปงาใหม่ออกเลย เพราะ หลุดแห่ลงมาถึง
แล้วก็ที่ถมที่เพิ่มหลังบ้านนะคะจะถมที่เพิ่มนะคะ
ไล่มันออกเลยยูนแปดหมดแล้ว
มาค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าที่มาที่ได้จากโต
โอ้แห่พุ่งออกวันนี้ว่า ยศยังวะ
เห็นป่ะ
กันตายซะเนาะ
ยังไปยัง
ปานนจันทร์คือว่า
เอาขึ้นเวท
เบิ้งในถังใส่ปลานะคะปลาที่บอกเพิ่งล้มค่ะ
อี
โอ้ย
เพื่อน
ทั้งคุณก็ได้อีกเอาเดี๋ยวปูเราเอาน้ำใส่ค่ะได้แล้วสองตัว
ปลาสีนี้ ปานนจันทร์
ดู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 
โอ้ไม่
เ
เฮ้ยนี่
ดี๋ยวบอก
มุมนี้เป็นอันตรายยังวะปลาก็คอใหญ่ก็มาอยู่มุม
โอ้ไปสับเองเลยปะคอ
มันห่างไป
เด้อค่ะเด้อปลา
ง่ายมันหลาย มันหมุนแหมันบ่ลง
นี่
พี่ลินปลาอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ปลานวลจันทร์น้องปลาปลานวลจันทร์
ตัวสามตัว มันก็ยุ่นแขนแหไล่ไปห้า
ไอ้เปิ้ลได้ไหมไอ้เปิ้ล เดี๋ยวฟันเอาขี้เงื้อออกขี้เงื้อลายค่ะที่ขุดบ่อไม้ค่ะไม่ใช่นี่หุ่นสองโต๊ะเดี๋ยวนี้พาเดี๋ยว
เก็บ เก็บหมอพี่เก็บ
เจ้าหอมมาเก็บปลาเลยลูกเจ้าหอม
โอ้
ไปยังเลย ตอนเบิดอะไรยังตัวปลา
ปวดแล้วยังประดิน
ใส่ลัง ไปหน่อยไปหน่อยโยน
ลงไป
มา โยนมาเนี่ยมาดิสิเก็บ
ข้างในท้อง
ปล่อยมันบ่หรือยังเอาขึ้นมาบ่อยผู้
เอาใส่ถังเลยตั้งหาก
โอเค
โอ้ที่หลังตาย
เอ้ย
บอกเขาบอกว่างข้าวบอกให้
ขอโทษด้วยครับถ้าภาพเวียนหัว ผมยังเก็บปลาครับ
ผมจบไหม
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย ปล่อยไหม
166คนดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หลังบ้านเจ๊ปุ๊เด้อค่ะค่ายกกแต้สตูดิโอของเรานะคะ กลับบ้านกันอยู่บ่คะ ผู้ใดกลับบ้านได้ว่านแหหาปลาแบบนี้อยู่บ่ อันถ้าผู้ใดติดตามทั้งค่ายกกแต้นะคะก็จะรู้ว่าน้องนี่เนี่ยปลาลายแห้ง ช่วงหน้าแล้งๆนะคะมีน้ำเมษาคนกับหาแล้งแถวนี้นะคะ
โอ้ยเสียดายพอดี3ตัว4ตัวออกเบิดตีนเทียม
มันฟ้าอย่างไร
โอ้ตายตัวนี้กูจะเอาตัวเลย เอาตีนเหยียบไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอามือกำ
ขึ้นในวัดขึ้นในวัด ขึ้นในวัดเลย เอาอย่างกระต่าย ยังไม่โค้ยังไม่จก
โอ้ยไปในท้องนี่ละพี่เจ้า
เลยขึ้นเลย
พระเด็กพระเด็ก ล่างๆโยนมาไอ้ที่ใส่ถัง
ตัวนี้มันไปในท้องคือกันบ่นี่กลมๆเบิดพอน่ะ
มา
อีนี้ไปในท้องเบิด ไปในท้องอ่ะ เป็นฝูงบ่ได้เลย มึงหันเห็นเรื่องเสือ
สุดยอดครับ แต่ปลาคอใช่ไหมอะไรอยู่เนาะปลาคอ ที่เขาจะด่าปลาคออยู่
บ่มีห้องนอนให้น้องเปิดแอร์เย็นๆมีแต่เถียงหน้ากลางเต้นแอมไม่อัดราคาบ่แพงแนวอยู่แนวกินก็บ่ดีปานใดดอกสาวแก้มแดงแนวอยู่แนวกินก็บ่ดีปานใดดอกสาว
โยโย่ ช่องไหนครับเนี่ย ช่องไหน
ช่อง
ซอยคือ
รบเนี่ย วันนี้บอกวันนี้บอก
นี่กระปูดองของพี่โจ้นะคะ โจ้ดองเอง
เห็นยังมันเห็นยัง
สวัสดีค่ะ
ปลาใส่ทุ่งหน้า
เอาเหรอ น้ำพริก กล้วย
ผู้ใดต่ำยังไงปกๆอยู่
ตำแจ่วนี่ค่ะ
เราไม่ได้เอาข้าวมาเอาข้าวก่อนนะ
นะเรามากินน้ำกันครับพี่น้องครับ ด้วยครับปลานินานะครับปลานินา นี่ครับ มีโอกาสแวะมากครับยังหลายอยู่ก็ท่านได้สูบอยู่ครับ ก็ท่านได้สูบง่ายหรอกนะครับเนาะอ่ะ ไปกินให้พี่น้องเบิ่งกัน อู้
ขออนุญาตถอยไปจังหน่อยนะ
เดี๋ยว อังสีเด้อนี่อังสีเด้อนี่เด้อ วิธีการกินนะครับผม บ่เสียบแต่แขนนะพี่น้อง มันมีดิน นี่ยังไง
แพทริก
ไอ้ตอกแล้วบินลงเห็นไหม
อีไส้ อีไส้หรืออีขวาแพทริก
เดี๋ยวถึงสอง
โน้ความสามารถพิเศษ
ว้ายบ่แม่นแล้วล่ะพ่อนะ
ได้กินทำไงที่บัดเนี่ยเสียปุ๊
อีดาซุ่มมันกินไข่ไหม มันกินไข่กันแตกตาย
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อกินข้างน้องนี่ล่ะแซ่บหลาย
เปลี่ยนทาง
คุณครูนั่งเลยค่ะคุณครู
ครูเปลี่ยนท่านั่งก่อน พักสมาธิจังแซ่บ
นั่งลง
สุดยอดครับ
พริกกระถือกันอันปลานิ้นปัก
เล่นปักมือ
กินมะโรดปะเนี่ย
แข็ง
มันมีเดือย
พี่โจกินข้าวบ้างนะพี่โจนะ
ตำหมูเพิ่มครับ
โจกินแต่ยอด ข้าว
สุดยอด
เบิ่งดู แมงวันนี่ล้มขนาดนี้มันยังนำมาแล้วมันจะขนาดใดเนี่ยเอา
แซ่บบ่ลัง
ใช่ครับ มีโอกาสไม่ยามนะพี่น้องเด้อ ดับยูทูบครับนี่นะครับพี่น้องครับ ในไทยเป็นเรื่อยๆนะครับเนาะ สวัสดีครับจวดที่เก้าพี่น้องจวด
น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ
จว ด
หากว่าน้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ
น้ำลายแตก แม่มาเบิ่ง
ไอ้สิบ่ได้มารบกวนเจ้า
แพทริกนั่งกินข้าวค่ะ
อีกเด้อ